ปลายาง no single rig แหละแต่แบบ มันมีตะกั่วใต้ท้องไงมันถ่วงน้ำหนักให้เรากอแบบติดพื้นได้นะครับ ก็เมื่อกี้กบยางไม่เอาผิวน้ำไม่เอานะพอเจอใต้น้ำก็สองตัวรัวๆเลยครับ อือหืออันนี้ใช่ครับอันนี้ใช่แน่นอนนะ อันนี้ใช่ไปละไปละนะนะไปละ อืมปล่อยหรือเปล่า ไม่ใช่แน่นอนครับหน้าตัวแค่นี้ยังผอมนะครับ โอเคไป สุดยอดวิกเจ็ตเบ็ดใต้ท้องนะครับ โอเครู้เรื่อง อืมอันนี้น่าจะใช่ครับนี่ของฟอดแล้วนะนะ ตามมาเอาเลยนะ อ่ะเดี๋ยวรอรอสายตึงแล้วสับเลยนะครับตัวนี้ รอสายตึงแล้วสับเลยนะ นี่ครับมาแล้วมันมี นั่นไงนั่นไงนะนะนั่นไง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนะ no sink กับปลาคือเขี้ยวแบบนี้นะครับ ต้องแบบงัด no sink มาเลยอ่ะกบยางมันไม่ค่อยเอาแล้วครับมันโดนไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยวลุยเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ วิกเจ็ตเบ็ดใต้ท้องครับกับไอ้ป้อง เจ อาร์ นะแก้มแตกเลยนะตัวนี้ ไซส์แบบนี้กัดแบบ ไม่ระแวงแน่นอนนะ มาทุกคนหมายนาวันนี้เมื่อคืนฝนตกนะครับ ตกเยอะอยู่ตกหนักเลยแหละ ไม่ใช่เมื่อคืนหรอกช่วงประมาณเย็นๆนะครับตกประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะตกเยอะเลยน้ำนาที่มีอยู่น่าจะเพิ่มครับโอเคเดี๋ยวลองลุยกันจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ เป็นนาเดิมๆที่เคยตกแหละครับเดี๋ยวจะวิ่งเลาะดูนะ โอเคครับลุย อุ้ย ฟอดไปเพราะว่าน้ำจะเยอะไม่เยอะนะ ดูว่าน้ำจะเยอะไม่เยอะครับ น้ำปกติ มันมีตัวหรือเปล่านะมันมีตัวอยู่นะนาเนี้ยแต่ว่ามัน มันเขี้ยวหมดแล้ว มันมีคนมาตกอยู่ประจำครับ แต่ถ้านั้นเราต้องย้ายย้ายนาหน่อย ย้ายไปดูนาเก่าที่เราเคยตกนะ ไม่งั้นไม่ได้ตัวแน่นอนครับ นี่นี่นี่ จะตัวกัดแล้วนะ ไม่ตรง ไม่ตรงโอ้ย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 โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วนะ อยู่นะครับเนี่ย โอ้โหมันย้อนนะ มันปล่อยมันปล่อยครับ นะมีตัวเจอตัวแล้วครับ มันติดป่านะสายเราก็ไม่รู้ว่าสายมันวิ่งหรือว่าสายมัน ยังไงครับ ลองดูอีกที ลองดูอีกทีนะ ถ้าเจอตัวแบบนี้ก็มีโอกาส ตีไม่ค่อยตรงไอโนซิงเนี่ย แม่งเบี้ยวสายหา เออมีขึ้นอยู่หลายตัวอยู่นะตรงนี้ มันเป็นปลาที่ เหลือๆจากที่นานาเขาตีไว้แหละครับ นั่นไงนั่นไงนะนะนั่นไง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนะโนซิงกับปลาเขี้ยวๆแบบนี้นะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยกับปลานาเจอโนซิงเข้าไป นี่มาแล้วครับ ไอ้จ้อยนะตัวติ้วเดียว ตัวติ้วเดียวครับ ไอ้จ้อย เจอโนซิงเข้าไปครับ ถูกหลอกสำเร็จนะโอ้โหผอมเลยอ่ะ ปลามันไม่ค่อยมีอะไรกินครับ โอเค แหม ไม่ธรรมดานะครับนี่มีตัวยังยังหาตัวยากเลยนะกว่าจะได้ตัวนะ ต้องแบบงัดโนซิงมาเลยอ่ะกบยางมันไม่ค่อยเอาแล้วครับมันโดนไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยวลุยเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ ตัวนี้ตัวเล็กนะครับประมาณสัก ไม่ถึงสองขีดนะเดี๋ยวจะปล่อยน้องไปปล่อยน้องคลองนี้คลองนี้เป็นคลองหลักนะครับ คลองที่น้ำมันไม่ค่อยแห้งหรอกจะแห้งช่วงหน้าแล้งนู้นแต่น่าจะรอดอยู่ครับเจ้าคลองนี้ โอเค ไป ไปหาลูกเหยื่อ ที่เยอะๆนะโหนี่ผอมเลยขนาดตัวแค่นี้ยังผอมนะครับ <laughs> โอเคไป ตัวมันเล็กครับ มาเดี๋ยวลองกบยางดูมีขึ้นอยู่ตัวนึงครับไกลๆ ตีมัน ตีมันไม่ค่อยถึงนะตีไม่ค่อยแม่นด้วยนะ มันไม่ค่อยโดนอะ ตกตรงที่มันขึ้นพอดีเลยนะ แต่มันไม่เอาครับ กบยางน้ำหนักมันก็จะดีกว่ามันก็จะตีได้ไกลกว่านะตีแม่นกว่าตรงกว่า ไม่เอาเห็นไหม ไม่ค่อยเอากบยางอ่ะ มันรู้ครับมันโดนมาแล้ว มีนักตกปลาอยู่คนหนึ่งนะครับ นักตกปลาอยู่คนนึงโอ้น้ำนี่น้ำเยอะเลย น้ำขึ้นมาเยอะเลยครับ มาลองมาลุยกันไม่รู้มีตัวหรือเปล่านะ น้ำขึ้นมาจากเดิมเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากเลยนะ เออถ้าอย่างเงี้ยน่าสนครับ มา ลองดูเป็นกบยางก่อนเลย โอ้ อย่าทิ่มตา น้ำขึ้นมาเยอะมาก น้ำจะแห้งไปแล้วนะนานี้ แล้วมันก็กลับมามีอีกนะครับ ปลามันอยู่ฝั่งนี้เยอะ ไม่รู้เขามาข้ามมาตีฝั่งนี้แล้วหรือยังนะ ดูจากหัวรถอะ ดูจากหัวรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาจอดนะครับ ผมว่าเขาต้องมาตีฝั่งนี้แล้วแน่เลยนะ ดูจากทรงแล้ว อ่ะไม่น่าจะรอดครับ ถ้าไม่การอาจจะต้องเปลี่ยนไปใต้น้ำนะนี่มีขึ้นอยู่หลายตัวนะในปลาช่อนเนี่ย ขึ้นอยู่หลายตัวนะ ที่ยืนอยู่เนี่ยก็ขึ้นอยู่ สองตัวที่เห็นเห็นนะ แต่ขึ้นอยู่ข้างนอกครับ เราผมก็ตี ตีกบยาง นวดนวดไปก่อนไม่รู้ว่าพี่เขาข้ามมาตีฝั่งนี้แล้วหรือยังนะ แต่ดูแล้วน่าจะตีแล้ววะไม่น่าจะรอดนะ เปลี่ยนเลยนะ มาเปลี่ยนเลยครับเป็นงานใต้น้ำนะ เป็นไอ้ป้อง เจ อาร์ ครับกับ เบ็ดวิกเจ็ตใต้ท้องสองกรัมนะกับเบ็ดน่าจะ หนึ่งโอครับตัวนี้ เดี๋ยวลองดูกัน ค่อยๆลากใต้น้ำมานะ เห็นตัวขึ้นอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งเผื่อจะมีตัวสนใจครับ อืม ไม่ใช่ครับยานะ แหม นึกว่าจะกอปุ๊บเอาเลย จะโหดเกินไปละ เดี๋ยวขอลองเลาะดูตรงนี้หน่อยครับ เลาะดูริมริมหญ้าหน่อยนะ เผื่อมันจะแอบอยู่แต่ว่ามันไม่ปรากฏตัว มันก็จะมีหญ้าของขวางอยู่นะครับ ถ้าเห็นตัวจิบก็จะดีเลยนะ ถ้ามีตัวจิบนี่ก็ตีใส่เลย กลับแล้ว อืมอันนี้ใช่ครับอันนี้ใช่แน่นอนนะ อันนี้ใช่ไปละไปแล้วนะนะไปละ อืมปล่อยหรือเปล่า อันนี้ใช่แน่นอนครับ กัดตึงแบบนี้นะ นี่ไงครับ เบ็ดวิดเจ็ตเบ็ดใต้ท้องนะ นี่ครับ <coughs> บอกแล้วถ้ามีตัวได้เรื่องโอ้เข้าตา ต้องเอากลับครับตัวนี้ นี่วิกเจ็ตเบ็ดใต้ท้อง ตึ้งคันสนั่นเลยครับงานใต้น้ำนะเคี้ยวๆแบบนี้ เรียบร้อยครับไม่เหลือไม่รอดนะเคี้ยวๆแบบนี้ นี่ครับ งานใต้น้ำ โอ้ย เคี้ยวๆแบบนี้ไม่รอด พวกนี้เคยโดนกบยางมาหมดแล้วครับ ยังไงก็เคยโดนกบยางมาแล้วนะ โอเคเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับนี่ เข้าตาเลยตัวนี้ต้องเอากลับนะครับ สุดยอดวิกเจ็ตเบ็ดใต้ท้องนะครับ โอเครู้เรื่อง อืมอันนี้น่าจะใช่ครับนี่ของฟอดนั่นนะนะ ตามมาเอาเลยนะอ่ะเดี๋ยวรอรอสายตึงแล้วสับเลยนะครับตัวนี้ รอสายตึงแล้วสับเลยนะ นี่ครับมาแล้วมันมีจิบจิบอยู่เห็นตัวอยู่นะ ตัวนี้เขี้ยวๆทั้งนั้นครับ โอ้โหวันนี้บันเทิงเลยนะกับวิกเจ็ตเบ็ดไตทองนะ ได้เพิ่มอีกตัวครับ สามแต้มแล้วนะวันนี้ โอเคดูตัวต่อไปครับเนี่ยพอมีจิบปุ๊บ มีจิบปุ๊บกอปุ๊บ ซัดทันทีนะ วิกเจ็ตเบ็ดใต้ทองครับกับไอ้ป้อง เจ อาร์ นะแก้มแตกเลยนะตัวนี้ ไซส์แบบนี้กัดแบบไม่ระแวงแน่นอนนะ โอเคครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปกัน สองทีแล้วนะตัวนี้นะ ลองเกี่ยวตะแคงข้างไหมเกี่ยวได้ปะ โอ้โหหัวเย็นไปหมดแล้ว <laughs> หัวเย็นไปหมดแล้วโอเคนี่ ก็เหมือนเดิมครับนี่ เกี่ยวค้างมันหนาๆหน่อยก็ได้ครับ ให้มันทะลุข้างหน้านี่นะแบบนี้ แล้วเราก็ถอดออกมา แล้วก็เสยมันขึ้นไปครับนี่ก็ได้แบบนี้แหละ แต่ว่าเหยื่อมตัวเล็กครับเบ็ดเป็นตัวใหญ่นะมันก็ทำให้คางขาดง่ายครับวัดทุกครั้งก็คางระเบิดหมดนะ อ่ะนี่ แล้วก็เหน็บนิดนึงเหน็บไม่ต้องเยอะครับเหน็บแค่นิดเดียวพอนะ นี่ครับมันก็จะได้ทรงแบบนี้ ก็จะเป็นปลายาง no single rig แหละแต่แบบ มันมีตะกั่วใต้ท้องไงมันถ่วงน้ำหนักให้เรากอแบบติดพื้นได้นะครับ ก็เมื่อกี้กบยางไม่เอาผิวน้ำไม่เอานะพอเจอใต้น้ำก็สองตัวรัวๆเลยครับ โอเคลุยกันนะ วิกเจ็ตเบ็ดใต้ท้องนะครับสองกรัมสองกรัม มา ถ้าเห็นตัวจิบก็ เสร็จหมดครับ เจอตัวจิบนะ อย่ามาจิบให้เห็นแล้วกัน มา ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับงาน ปานานะกับงานปลายางครับ ปลายาง no single rig ผิวน้ำกับ วิกเจ็ตตะกั่วใต้ท้องนะครับ ก็วันนี้ได้อยู่ สามแต้ม สามแต้มน้อยๆครับ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับนะนะขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะคนไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็กด subscribe กันหน่อยนะครับ สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้